สุดท้ายของเดือนอะไรวะ กรกฎาใช่ไหม กรกฎาคมเป็นวันที่สาม วันนี้ก็ขอพูดเรื่องพุทธานุสติ ตามเดิม หากินพระพุทธเจ้าองค์เดียวพอ แต่ว่าจะพูดในแนวของ อะไรล่ะ ปกติตัญญู วิปติตัญญูเนยยะใช่ไหม จะพูดในแนวของเนยยะ เรียกว่ามีบารมีอ่อน มีบารมีอ่อนจะสามารถจะบรรลุมรรคผลได้ โดยที่พระพุทธเจ้าต้องสอนจำจี้จำชัยใช้เวลานาน ว่าคนเราบอกแล้วว่ามีสี่เหล่าที่พระเจ้าบอกว่าหนึ่งอุคติตัญญู มีบารมีเต็มและมีปัญญามากมีความฉลาดมาก แนะนำแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจ สามารถบรรลุอรหันต์ได้อย่างวันก่อน เมื่อวานนี้วิปติตัญญู มีบารมีเต็มแต่ปัญญาอ่อนไปหน่อยต้องอธิบายกัน พออธิบายกันเล็กน้อยพอสมควรก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ วันนี้จะพูดเรื่องพุทธานุสติเหมือนกันแต่ว่าเป็น เนยยะ เพราะคณะเนยยะนี่อันดับแรกอาจจะถึงไตรสรณาคม ถ้าต่อไปต้องใช้เวลาจ้ำจี้จำชัยกันนานหน่อยจะได้บรรลุมรรคผล ก็จะขอเริ่มต้นสำหรับการปฏิบัติเฉพาะหน่วยของเนยยะ คำว่าเนยยะนี่แปลว่าแปลเอาแปลเอาเองนะอาตมาแปลตามความเข้าใจว่าพอเรียกว่าพอสอนกันได้ พอปฏิบัติตามได้ อันดับแรกจริงๆพระพุทธเจ้าท่านจะต้องแนะนำถึงอริยสัจก่อน ทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้าอันดับแรก จะต้องพูดอริยสัจอย่างต้นอย่างย่อๆก่อนให้เข้าใจ ท่านก็แนะนำว่าการเกิดในโลกทั้งสาม ในมนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี ทั้งสามโลกนี้ไม่พ้นทุกข์ ว่าเกิดในมนุษย์ในมนุษย์มันมีทุกข์ ถ้าพลาดก็ลงอบายภูมิทุกข์มากขึ้น ถ้าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นทุกข์ใหม่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมใจจึงแนะนำให้ทุกคนตั้งต้นโดยศีล อันดับแรกให้ทุกคนมีศีลก่อน เพราะคำว่าศีลนี่แปลว่าปกติ อะไรก็ตามถ้าเป็นของปกติสิ่งนั้นเป็นของดี ถ้าของอะไรก็ตามถ้าผิดปกติมันก็ไม่ดี อย่างเสื้อคุณขาดมันก็ผิดปกติใช่ไหมไม่ดี เสื้อคุณไม่ขาดมันเป็นเสื้อปกติดีใช่ไหม อย่างแก้วเนี่ยแก้วมันใสถ้าสกปรกหน่อยที่เรียกว่าแก้วผิดปกติสกปรกไม่ดี แต่ศีลท่านถือว่าปกติคำว่าปกติก็หมายความคนทุกคนคนและสัตว์ในโลกมีปกติมีความรู้สึกเสมอกัน คือหนึ่งไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรา หรือไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายเรา ประการที่สอง ไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สินของเรา ประการที่สามไม่ต้องการให้ใครมาแย่งความรักของเรา ประการที่สี่ไม่ต้องการไม่ต้องการฟังคำมุสาวาท ประการที่ห้าไม่ต้องการเป็นคนไร้สติ ตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าทุกคนต้องการปกติต้องการมีความสุขก็หนึ่งต้องมีเมตตา ต้องมีคุณธรรมสองอย่างประจำใจศีลยังอยู่จะทรงอยู่คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้าจะพูดแบบพระอรรถกถาจารย์ก็ต้องบอกว่าต้องมีคุณธรรมสามอย่าง เธอหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร แล้วก็สาม สันโดษ ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราจะพึงมีอยู่ ถ้ามีคุณธรรมสองอย่างหรือสามอย่างตามที่กล่าวมาแล้วศีลจะทรงตัว ถ้าเรามีความรักคนที่เรารักก็ดีสัตว์ที่เรารักก็ดีเราก็ไม่ฆ่าใช่ไหม เราไม่ต้องการฆ่าเราไม่ต้องการทำทำร้ายร่างกาย คนที่เรารักหรือคนที่เราสงสาร เราก็ไม่อยากจะลักจะขโมยของเขา คนที่เรารักคนที่เราสงสารเราก็ไม่อยากจะยื้อแย่งคนรักของเขา คนที่เรารักเราสงสารเราก็ไม่อยากจะโกหก หรือไง แน่ไหม ถ้าเรารักเราสงสารตัวเราเองเรารักสงสารคนที่บ้านของเราเราก็ไม่ต้องการเป็นคนบ้านั่นคือคนเมา เคยกินเหล้า สติมันเสีย พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าทุกคนปฏิบัติได้อย่างนี้ถือว่าทุกคนเป็นคนมีศีลคือมีความปกติ ศีลนั่นแปลว่าปกติ ท่านก็กล่าวตอนท้ายว่าสีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดถ้ามีศีลเมื่อมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็มีความสุข สีเลนะโภคสมทา คนที่มีศีลมีชีวิตอยู่ก็ไม่ลำบากด้วยทรัพย์สินคือใช้ทรัพย์สินไม่เปลือง ตายไปเกิดใหม่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามีทิพสมบัติมากเกิดมาเป็นคนมีสมบัติมาก สีเลนะนิพุติงยันติ ถ้าตายจากความเป็นคนคนมีศีลเข้านิพพานได้ง่าย นี่เป็นอันดับแรกนะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พวกเนยยะปฏิบัติ แต่ก่อนนั้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เข้าใจความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก่อน อันดับแรกต้องมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนของท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ ถ้าขาดความเคารพหน่อยเดียวเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีศรัทธาพระเจ้าจะไม่สอน ก็เป็นว่าเขามีศรัทธาแล้วเขาเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วพระเจ้าจะสอนให้เป็นคนมีศีล นี่สำหรับนัยยะที่ต้องปฏิบัติ ตอนนี้ผลของศีลบรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนที่จะมีศีลได้ต้องมีเมตตาความรัก หนึ่ง สองกรุณาความสงสาร ถ้าภาษาตามอรรถกถาจารย์มีสันโดษก็ยินดีเฉพาะทรัพย์สินของเราโดยเฉพาะ กำลังใจอย่างนี้เป็นกำลังใจที่มีความสุขเป็นอารมณ์สงบ ฉะนั้นคนทุกคนถ้ามีศีลบริสุทธิ์สมาธิก็เกิด สมาธิเกิดจากศีล เมื่อสมาธิเกิดขึ้นอารมณ์ความเยือกเย็นก็ปรากฏมีปีติความอิ่มใจมีความสุข เมื่อปีติความอิ่มใจเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นปัญญาก็เกิด ฉะนั้นศีลตัวเดียวที่มีความสำคัญเป็นปัจจัยทุกคนตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหาร นี่ว่ากันเบื้องต้นเลยนะสำหรับนัยยะนะ จำให้ดีนะ งวดหน้าจะมาซ้อมนะจ๊ะ มาอำเภอเนี่ยถอดบ้างไปคนแล้ว เก็บบ้าง ก็เป็นว่าอันดับแรกขอให้ทุกคนมีศีลมีไตรสรณาคมนี่เป็นอันดับแรกนะ แล้วต่อไปพระพุทธเจ้าก็สอนเพื่อการบรรลุมรรคผล เพราะว่าสมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อยทั้งสองอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามีศีลบริสุทธิ์เป็นพระโสดากับสกิทาคามีได้ คือพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญาเล็กน้อยมีปัญญาไม่มาก มีสมาธิก็ไม่มากแค่ปฐมฌานก็พอ คำว่าปฐมฌานก็หมายความว่าขณะใดที่เราพิจารณาเห็นทุกข์ ความรู้สึกความว่ามันมีทุกข์เกิดขึ้นตรงนี้เป็นตัวปัญญา สมาธิไม่นึกถึงอื่นใช้เวลานิดหน่อยใช้เวลาไม่มาก ก็เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้ทุกคน ปฏิบัติตนในขั้นพระโสดาบันก่อนอย่างสอนคณะของพระเจ้าพิมพิสาร ว่าอันดับแรกให้ทุกคนมีความเข้าใจตามความเป็นจริงของร่างกาย ร่างกายของเรานี่จริงๆมันจริงมันความจริงมันไม่ใช่ร่างกายของเรา มันเป็นแต่เพียงธาตุสี่ประกอบไปด้วยอาการสามสิบสองที่ตัณหาสร้างขึ้น ไม่มีการทรงตัวมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ขอพูดตามแบบนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ถ้าย่อออกมาเฉพาะพระโสดาบันกับสกิทาคามี ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายง่ายกว่า ง่ายไหม ง่ายกว่านะ เพราะเราเองเราก็ตายคนอื่นคนอื่นก็ตายเหมือนกัน แล้วก็ประการที่สองก่อนจะตาย คำว่าตายมันไม่ใช่ว่าถึงที่สุดของชีวิต ถ้ากิเลสยังไม่หมดยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าบังเอิญเราลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์ที่ฉันก็ดีจะมีแต่ความทุกข์ ถ้าเราไปสวรรค์หรือพรหมเราก็มีความสุข แต่ว่าความสุขบนสวรรค์ของพรหมก็ไม่แน่นอนนักไม่มีการทรงตัวนาน หมดบุญวาสนาบารมีก็มาใหม่ ถ้าลงนรกไปกว่าจะขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็แสนยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิพพานจะถึงหรือไม่ถึงยังไม่แน่นอน มีการสอนพวกเนยยะพระพุทธเจ้าค่อยๆสอน ให้คิดว่าอย่างน้อยเราไปสวรรค์กันก่อน จะถอนจะสอนถึงเรื่องสวรรค์ก่อน การที่จะไปสวรรค์ได้ก็ต้องเป็นคนมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ามีความเคารพในพระไตรสรณาคมก็ดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อันนี้ไปสวรรค์ได้ แต่ความมั่นมั่นคงในสวรรค์ยังไม่แน่นอนนัก เพราะการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในชาตินี้เรานึกก่อนตายแล้วก็ไปสวรรค์ แต่ถ้าว่าถ้าเราไม่มีศีลห้าเรากลับมาเกิดใหม่ถ้าทำผิดมาลงนรกได้ ที่ต่อไปพระเจ้าทรงแนะนำว่าเราจะไปสวรรค์แล้วกันนรกกันเลย นั่นหมายความว่าถ้าจะเกิดก็กลับมาเกิดเป็นแค่มนุษย์ เกิดอย่างประเภทมีการจำกัดเวลา ถ้ามีกำลังอย่างอ่อนแล้วจะเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ สลับกันไปสลับกันมาก็สวรรค์หรือพรหม แล้วก็ไปนิพพาน ถ้ามีกำลังอย่างกลางเราจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเทวดาหรือพรหมสามชาติ เราก็ไปนิพพาน ถ้ามีความเข้มข้นจะเกิดเป็นมนุษย์อีกเพียงชาติเดียวไปนิพพาน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชิตมารยังแนะนำ ว่าในเมื่อเราก่อนเราจะตายเราก็ต้องทรงความดีให้ได้ เพื่อยึดยึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีศีลห้าให้บริสุทธิ์ ทุกคนถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ บาปเก่าที่เราเคยทำมาแล้วในการก่อน ทั้งนี้เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมห้าประการ อนันตริยกรรมที่แปลว่ากรรมหนักมากคือหนึ่ง ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต สองฆ่าพระอรหันต์ สามฆ่าพ่อสี่ฆ่าแม่ แล้วก็ห้าทำพระสงฆ์ให้แตกกัน ห้าอย่างนี้ศีลห้าถึงแม้รักษาได้ก็กันไม่อยู่เราต้องลงนรกกันแน่ ถ้าเราไม่มีกรรมห้าอย่างนี้ถ้าเราทรงศีลห้าไว้ เคารพพระไตรสรณาคมตายแล้วก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ในฐานะที่เราเป็นพระโสดาบัน ในการไปสวรรค์ที่เป็นพระโสดาบันถ้ามีเฉพาะศีลห้าก็ พระโสดาบันจริงๆท่านจัดเป็นสามชั้น อย่างอ่อนที่สุดที่เรียกว่าสัตตคตุง ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ อย่างกลางเรียกว่าโกลังโกละเกิดเป็นมนุษย์สามชาติ อย่างอย่างดีที่สุดเรียกว่าเอกพิชีเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว นี่ว่ากันตามแบบ นี่ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่กำลังตั้งใจปฏิบัติความดีอยู่เวลานี้สมมติว่า <coughs> ท่านมีจิตส่วนหนึ่งหวังนิพพานไว้ และตั้งใจรักษาศีล ในยามปกติอาจจะบกพร่องบ้างก็ตามเถอะแต่ว่าเวลาจะตาย ก่อนหน้าที่จะพึงตายแล้วเคารพในพระไตรสรณาคม แล้วก็บังเอิญมีสมาทานศีลห้าบริสุทธิ์ คำว่าสมาทานก็หมายถึงตั้งใจคิดว่าศีลห้าประการ เราจะไม่ทำลายศีล เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราเมรัย ทั้งห้าประการนี้เราจะเว้นเด็ดขาด ใหม่ๆจะหมกพร่องบ้างก็เป็นของธรรมดานานๆเข้ามีการชิน ถ้ามีอารมณ์ชินเกิดขึ้นแค่นี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันแล้ว เป็นพระโสดาบันขั้นสัตตคตุงขั้นอ่อนมาก แต่ว่าถึงว่าจะอ่อนมากก็ตามจริงก็จริงแหละแต่ว่าจะไม่ยอมลงอบายภูมิชาตินี้ก็ไม่ลงอบายภูมิ จะเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่ลงอบายภูมิบาปเก่าทั้งหมดไม่มีโอกาสจะตามทัน ถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัทปฏิบัติได้อย่างนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดี อีกไม่นานนักพระศรีอานจะตรัสคือพระพุทธเจ้าจะตรัสอีกองค์หนึ่งที่มีนามพระศรีอาริยเมตไตร แต่ความจริงในกัปนี้ยังมีพระเจ้าอีกหกองค์ นับพระศรีอานหนึ่งแล้วก็ต่อไปอีกห้ามีพระรามเป็นต้น แล้วก็มีช้างปาริลายกะเป็นที่สุดเป็นหกองค์ ก็ขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดกับนี้เป็นคนที่มีลาภมากที่สุดที่มีพระพุทธเจ้ามาก แต่ว่าเอิญหากว่าท่านทั้งหลายตั้งใจมีจิตเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ลืมตัวในเวลาก่อนหลับ หรือไม่ลืมตัวเมื่อตื่นใหม่ๆคือก่อนจะหลับตั้งใจเคารพพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และตั้งใจภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ตาม ก็ตัดสินใจสักหน่อยหนึ่งว่าถ้าตายเวลานี้หรือเมื่อไรก็ตามขอไปนิพพาน และหลังจากนั้นเวลาตื่นขึ้นมาก็คิดตามนี้อีก คิดอย่างนี้ภาวนาเสียเล็กน้อยตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน นี่ถ้าวาสนาบารมีของท่านยังไม่ถึงนิพพานแน่ ตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ก็ตามพรหมโลกก็ตาม ก็จะพบพระพุทธเจ้าอีกหกองค์ แต่ความจริงถ้าใครอยู่ที่หกองค์ก็สวยเต็มทีนะ ถ้าจิตตึกนึกถึงนิพพานนี่พบว่าพระที่อานเทศกันเดียวก็เป็นพระอรหันต์แล้ว จากความเป็นเทวดาและจากกลายเป็นนางฟ้าเป็นพรหมนี่การฟังเทศจากพระเจ้าพระเจ้าเทศทุกครั้ง พวกพรหมก็ดีเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีบรรลุมรรคผลมากกว่าคน เรียกว่าซึ่งการปฏิบัติตามระเบียบจะจะไม่ยกตัวอย่างละเพราะว่าเวลามันน้อย ต่อไปเมื่อเราทรงกำลังของพระโสดาบันได้ทีนี้กำลังพระโสดาบันเมื่อเข้าถึงเราจะมีความรู้สึกยังไง ต้องพูดเรื่องความรู้สึกของใจนี่พูดตามแบบเดี๋ยวไม่เข้าใจ ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเรากับเขาทุกคนต้องตายเหมือนกันหมด ตอนนี้พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี ทั้งหมดนี้ยังมีความรักในระหว่างเพศ ยังมีการแต่งงาน ที่แต่งงานไปแล้วก็ยังไม่ต้องแยกจากกัน อยู่ในขอบเขตของศีล พระโสดาบันและสกิทาคามียังมีความโกรธ แต่โกรธไม่แรงโกรธเบาๆไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร พระโสดาบันและสกิทาคามียังมีความหลง ยังมีการรักสวยรักงาม และพระโสดาบันสกิทาคามียังต้องการความร่ำรวยแต่ไม่โกงไม่คดโกงใคร ถ้าพูดกันตามภาษาไทยก็ถือว่าเป็นชาวบ้านชั้นดี นี่เป็นของไม่ยากยากไหม ไม่ยากเลยนะ แล้วอีกดวงจิตดวงหนึ่งจะต้องนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ว่าขณะที่เราปฏิบัติตนอย่างนั้นหนึ่งคิดถึงความตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามพยายามรักษาศีลห้าและกรรมบถสิบ ถ้ากรรมบถสิบนี่เป็นโสดาบันขั้นสตตคตุง กับเอกวิชี เอโอโกลังโกละกับเอกวิชี มีศีลห้าบริสุทธิ์แต่นอกจากนั้นจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อจิตเราเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันมันจะมีอารมณ์อารมณ์เดียว คือจิตใจเราไม่ต้องการสวรรค์ไม่ต้องการพรหมโลกต้องการเฉพาะจุดเดียวคือนิพพาน พระอารมณ์จิตจะมีความเยือกเย็นยิ่งกว่าก่อนความรักในเพศมีอยู่ ความรักในเพศสังเกตยาก เราสังเกตได้ง่ายๆที่ว่ารักเรารักในขอบเขตเฉพาะคู่ตัวผัวเมีย เราไม่รักนอกนอกโลกนอกทางออกไปอีกนอกจากนั้น และการที่สองความโกรธมี แต่การคิดจะฆ่าคิดจะทำร้ายไม่มี อารมณ์เบากว่าเดิม สังเกตอารมณ์นะ แล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นที่ไป ต่อไปก็รักษากำลังใจนี่นี่พูดพระโสดาบัน พอเข้าถึงขั้นพระสกิทาคามีก็รักษาตามเดิม แต่ว่าอารมณ์เมตตาความรักมีกำลังหนักหน่วงกว่าเดิมมาก กรุณาความสงสารก็มีกำลังสูงกว่าเดิมมาก แล้วก็ ไอ้ไอ้ตัวสันโดษก็มีความหนักหน่วงกว่าเดิมมากฉะนั้นในเรื่องความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีของพระสกิทาคามี มีกำลังอ่อนตัวมากเหลือเกินมีไม่กันแต่อ่อนตัวมาก ต่อไปถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาถึงมาถึงสกิทาคามีก็ต้องการอนาคามี จิตใจก็ต้องเข้าไปยึดถึงความเป็นจริงของขันธ์ห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พูดแบบนี้เจ๊ง ฟังไม่รู้เรื่อง เอากันแค่ร่างกายร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดี ที่เราคิดว่าสะอาดแต่ความจริงมันไม่สะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ถ้าสะอาดจริงๆก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องชำระร่างกายไม่ต้องทำความสะอาดมัน นี่เนื้อแท้จริงร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายเราก็สกปรกร่างกายคนอื่นก็สกปรก ความรู้สึกอย่างนี้มันจะมีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างไม่มีบ้างสลับกันไปแบบนี้ บางครั้งก็รู้สึกว่าร่างกายเราร่างกายเขาสวยสดงดงาม บางครั้งก็คิดว่ามันสกปรก ต่อไปเมื่อการปฏิบัติความชินเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้จิตที่คิดว่าร่างกายสกปรกมันจะมีมากขึ้นจนกระทั่ง จิตหมดความรู้สึกเรื่องกามารมณ์ แต่ว่าพระสกิทาคามีจริงๆไม่หมดเลย ยังมีค้างเล็กน้อยขั้นปลายเนี่ยมีความรู้สึกน้อยเต็มที ยามปกติถ้าพบหน้ากันความรู้สึกในเพศจะไม่มีในพระสกิทาคามี แต่ว่าเวลาที่อยู่จิตสงัดอยู่อารมณ์คนเดียว จิตสงัดบางทีอารมณ์ความรักเกิดขึ้นนิดหนึ่ง แล้วความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นนิดหนึ่งแล้วตีถูกตีถอยหลังกลับไป จิตสงบตามเดิม นี่ใกล้ความเป็นพระอนาคามี การที่เป็นพระสกิทาคามีนี่บางท่านมีความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระอนาคามีอันนี้มีเยอะ มีมาก แต่ก็ไม่พระพุทธเจ้าไม่ถือเป็นโทษในเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นนิดหน่อยท่านจะทราบทันทีว่านี่เรายังไม่ใช่พระอนาคามี ต่อไปก็ก้าวเข้าไปหาพระอนาคามีอันดับแรก พิจารณาร่างกาย ที่เรียกว่าบรณากายคตานุสติก้าวสุปกรรมฐานร่วมกัน เห็นว่าร่างกายของเรามีแต่ความสกปรกโสโครกตั้งแต่เบื้องสูงคือศีรษะ ตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงพื้นเท้าไม่มีจุดไหนสะอาดไม่เต็มด้วยความสกปรก จากเบื้องต่ำตั้งแต่หน้าพื้นเท้าขึ้นไปถึงปลายผมไปเต็มด้วยความสกปรก ข้างนอกก็สกปรกข้างในก็สกปรก ในที่สุดนิพพิทาญาณก็เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายเกิด มีการรังเกียจในร่างกายแต่ไม่ฆ่าตัวตาย ก็มีความรู้สึกว่าชื่อว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่มันไม่ดีแบบนี้แต่แล้วก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามีความหิวเป็นปกติเราไม่ต้องการมันอีกเราไม่ต้องการร่างกายนี่เป็นข้อที่หนึ่งของอนาคามี รวมความว่าอารมณ์ความรักในระหว่างเพศไม่เกิดกับพระอนาคามีเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองตัดโทสะความโกรธ ด้วยกำลังของพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย นี่บางคน บางคนทำอย่างนี้ได้แต่บางคนทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง กสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าถ้าสามารถทรงฌานในกสิณนั้นได้ตัวโทสะจะมีกำลังตกลง เมื่อโทสะตกลงไปแล้วสกายทิฏฐิคือการที่เห็นว่าร่างกายสกปรกมันก็เกิดขึ้น เป็นนั้นว่าการเห็นว่าร่างกายดีก็ไม่มี ความโกรธความไม่พอใจก็ไม่มี ความโกรธคิดพิฆาตเข่นฆ่าหรือโกรธประเภทที่ว่าโกรธไม่พอใจมากๆนี่ไม่มี เธอถามว่าอารมณ์กระทบกระทั่งในด้านความโกรธมีไหมก็ต้องตอบว่าอนาคามีนะไม่มีแน่ ถ้าจิตใจไม่มีแน่แต่ถ้าหาท่าทางอาจจะมี ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจอมอรหันต์ สิ้นกิเลสก่อนใครทั้งหมดบำเพ็ญบารมีมาตั้งเสียสงไขยกับแสนกัป แต่การปกครองพระสงฆ์ของพระเจ้าก็มีสองอย่างคือนิคหะปัคไคหะ ถ้าทำผิดคำสั่ง คำสั่งหมายถึงวินัย คำสอนหมายถึงธรรมะ ถ้าละเมิดคำสั่งหรือคำสอนทั้งสองประการอย่างใดอย่างหนึ่งจะลงโทษ การลงโทษของพระเจ้ามันจะหมายถึงความโกรธหมายถึงว่าเธอทำไม่ดีพอ ต้องการยับยั้งไม่ทำความชั่วอย่างนั้นต่อไปที่เขาเรียกนิคหะ ปักไคหะถ้าทำดีเป็นที่ถูกใจที่ที่ทำดีที่ถูกต้อง เพื่อบรรลุเพื่อการบรรลุมรรคผลก็ทรงสรรเสริญ พระพุทธเจ้ามีทั้งการลงโทษ มีทั้งการข่มขู่ มีทั้งการสรรเสริญ จะไปนึกว่าพระเจ้ายังไม่หมดกิเลสไม่ได้นะนั่นเรื่องคนในปกครองของท่าน ถ้าคนนอกเหนือการปกครองจะเลวขนาดไหนก็ตามถ้าไม่สนใจ สนใจเฉพาะคนในปกครองของท่านโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระสงฆ์ ก็เป็นว่าพระอนาคามีไม่มีความโกรธแน่ ตอนนี้ถ้าเรามีคนในปกครองท่าทางแสดงการความโกรธจะต้องมีการออกแสดงออก แสดงในการสั่งลงโทษ เพราะผิดระเบียบผิดวินัยอันนี้ต้องทำจริงๆท่านทำกันจริงๆนะไม่ทำหลอกๆนะ อย่างพระพุทธเจ้าทรงขับพระวักกะลิเนี่ยขับจริงๆนะ เห็นไหมนะ วักกะลิ เธอเลวมากอยู่ตถาคตมาแล้วสามปี ไม่พอใจในผลของการปฏิบัติแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งพอใจในความสวยสดงดงามอย่างเดียวอเปหิเธอจงออกไปให้พ้นเดชตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขับเลยเห็นไหม อย่าไปโทษพระเจ้าโกรธนะ มันไม่ได้โกรธหวังดี เพราะการติดในร่างกายไม่ใช่ของดีต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เมื่อขับไปแล้วก็ปรากฏว่าวักกะลิท่านตั้งใจบวชแต่ไม่ได้ตั้งใจทำท่านตั้งใจธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าสวยเท่านั้นเอง ต้องการเห็นความสวยเวลาที่พระเจ้าเปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการนี้สวยมาก ท่านต้องการเห็นความสวยท่านก็เลยบวชต้องการดูความสวย ในเมื่อถูกพระเจ้าขับท่านก็เสียใจจะกลับบ้านก็อายเพื่อนบ้าน จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้พระเจ้าขับก็ต้อง จะโดดเขาตาย พอตัดสินว่าจะโดดภูเขาตายพระเจ้าก็เปล่งฉัพพรรณรังสีพุ่งไปข้างหน้าเหมือนพระองค์นั่งอยู่ข้างหน้า กล่าววาจาว่าวักกะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเชื่อเห็นตถาคต เท่านี้ท่านวักกะลิเป็นพระอรหันต์ วันนี้แค่ได้แค่พระอนาคามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ตอนที่ไปเขาบรรดาท่านหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน